กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ แปดสิบสี่ ประจำเย็นวันพุธที่ สิบห้า เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดมี ยี่สิบ รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทค่ะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเย็นวันพุธ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดค่ะ เหรียญรูปไข่หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นพ่อท่านคล้ายนะคะ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันค่ะ สองร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นเสมาหลวงพ่อรวยนะคะ เนื้อเงินลงยาค่ะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกค่ะ สองร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะคะ พ่อเนื่องวัดจุฬามณีค่ะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆสองร้อย บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นพระลีลากำแพงเม็ดขนุนนะคะ สองร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะรายการที่เจ็ดเป็นหลวงพ่อเสียนวัดเกาะจังหวัดเพชรบุรีนะคะ หลวงพ่อเสียนวัดเกาะค่ะจังหวัดเพชรบุรีค่ะ สองร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่แปดค่ะรายการที่แปดเป็นหลวงปู่สวงวัดไผ่พัฒนานะคะ รุ่นเทวดาเดินดินนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงนะคะ พ่ออุ่นวัดตาลกงค่ะ สองร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบค่ะรายการที่สิบเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆ ปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ สองร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ สองร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเช่นกันค่ะ สองร้อย บาทนะคะรายการต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ ปีสองห้าสองหกนะคะ เหรียญไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นพระปิดตาเนื้อไม้แกะนะคะ ไม่ทราบที่มานะคะพี่ๆสองร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกนะคะ ด้านหลังมีตราประทับวัดช่องแคนะคะ ภาพถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ สองร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นหลวงพ่อรอดวัดบางน้ำวนนะคะ เสมาหลวงพ่อรอดวัดบางน้ำวนค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะพี่ๆสองร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆสองร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นสมเด็จเก่านะคะ ต่อไปสิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นเบี้ยแก้นะคะ ด้านหลังมีตะกรุดนะคะพี่ๆสองร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบรายการสุดท้ายของเย็นวันพุธนะคะเป็นพระผงสุพรรณนะคะสองร้อยบาทเช่นกันค่ะครบแล้วทั้งยี่สิบรายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม นะคะย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ